สวัสดีครับ ผมนายสัตวแพทย์กสิเดชนะฮะธีระนิตยทาน วันนี้บริษัทวินวินเวิลด์ไวด์ มาตามโครงการตามรอยพระบาทเศรษฐกิจพอเพียง และการเกษตรยั่งยืนปลอดสารพิษ ร้อยเปอร์เซ็นต์ วันนี้สถานที่ตรงนี้เป็นสถานที่ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถท่านได้สร้างขึ้นมา ชื่อว่าโครงการสวนพิเศษเกษตรเมืองงาย และสวนประกาศสิทธิ์ ซึ่งวันนี้อากาศเย็นสบาย เรามาอบรมกันทั้งหมด สาม วัน ตั้งแต่วันที่ สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด จนถึงวันที่ สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นี้ วันนี้ผมขอเชิญพวกเราตามไปดู เราจะมีทั้งวิทยากรผู้เชี่ยวชาญ ทั้งสวนประกาศสิทธิ์ และโครงการพิเศษเกษตรเมืองงาย ซึ่งจะให้การอบรมและให้ความรู้พวกเราเป็นเวลา สาม วันเต็ม ขอเชิญพวกเราตามไปดูครับว่าพวกเรามีกิจกรรมอะไรบ้าง เชิญครับ
หาของ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับเซเว่นครับไปเจ็ดครับ
หนาวไหมครับ ท่านครับ
เจอกันที่สวนประกาศสิทธิ์ครับสวนเกษตรเมืองไทยครับ
สวัสดีครับ วินวินครับ
นเรศจิตติ สิทธิสังโฆ นะโมพุทธายะ ปัทวีคงคา พระภูมิเทวา ขมามิหัง
เรียนเชิญนะครับ เชิญทุกท่านที่บริเวณศาลาไทยด้านหลังนะครับ
ครับเดี๋ยวเราจะพาไปเยี่ยมชมนะครับ ค่ายหลวงจำลองนะครับของสมเด็จพระนเรศวรมหาราชนะครับ ข้างในก็จะมีนะครับเรื่องราวพระราชประวัติ แล้วก็มีศาสตราวุธต่างๆนะครับรวมทั้งก้อนอิฐโบราณนะที่อยู่ในพระสถูปที่พระองค์เสด็จสวรรคตที่เมืองหางประเทศพม่านะแล้วก็นำมาไว้ที่นี่ครับ เดี๋ยวเชิญชมเลยครับ
สวัสดีค่ะท่านสมาชิกทุกท่านนะคะ ก็ต้องขอกราบสวัสดีอย่างเป็นทางการนะคะ
วันนี้กับผม ประธานที่ปรึกษาเนรมิตธีรนิตยทาน มีความภูมิใจอีกหนึ่งครั้งนะครับที่ได้ต้อนรับสมาชิกเข้ามา ศึกษาดูงานโครงการตามรอยพระบาทเศรษฐกิจพอเพียง ผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่าโครงการนี้สามวันนี้คงทำให้ท่านได้รับทั้งความสุขและความรู้นะครับในการที่จะเอาไปประกอบเป็นอาชีพหลักของตัวเอง
ผมเองผมมีความประทับใจมากเลยในการที่มาครั้งนี้เป็นครั้งที่สองนะครับ เอ่อโครงการของพระองค์ท่านเนี่ยผมประทับใจ บ่ายๆเนี่ยเดี๋ยวจะออกไปด้วยกันเดินออกไปดูแต่ละซุ้มแต่ละซุ้มเลยเก็บความรู้นะฮะอย่าคุยกันนะครับเพราะตรงนี้แหละสามารถที่จะนำชีวิตของท่านเนี่ย เอ่อหลุดพ้นจากความจนได้ตลอดชีวิตเลยนะครับ นะครับก็ณโอกาสนี้นะครับก็ถือว่าเป็นฤกษ์อันมงคลแล้วขอให้พวกเราทั้งหมดนะฮะที่เป็นสมาชิกวินวินทั้งหลายนะครับตั้งใจเรียนรู้นะครับแล้วประสบความสำเร็จในธุรกิจวินวินเวิลด์ไวด์ทุกคนครับสวัสดีครับ
ด้านหน้านี้จะเป็นกองที่เลื่อยยางพารานะคะ ก็ สั่งมาจากทางใต้นะคะ